อากาศนะครับ วันนี้พ่อกับแม่บุ๋มก็พาเด็กหญิงอะไรนะฮะเด็กหญิงนะนภัสอะไรนะลูกนภัสกรนามสกุล อะไรคะ
แก่นอะไรคะ
แก่นจันทร์ชื่อเล่นว่าเด็กหญิงโบ เดลเก้นะคะมาที่เจดีย์หลวงตาบัวนะครับ เขาเรียกว่า เจดีย์มหามงคลบัวนะครับตัวนี้แดดร้อนอยู่นะคะโบเก้ก็เลย กินสาหร่ายก่อนกินนะครับโบเก้กินสาหร่ายครับ เอาปากจมูกสิโอ้ย เดี๋ยวอากาศร้อนอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้อาหารปลาหนูเอาอะไรมาให้อาหารปลาคะ เอาอะไรคะอยู่ในถุงคะ เอาอะไรมาให้อาหารปลาคะ
ขนมปัง
ขนมปังอยู่ไหนขนมปังอยู่ไหนคะ อ๋อเหรอนี่ถุงใหญ่ไหมถุงใหญ่นนพ่อซื้อให้มาเมื่อกี้นี่
ถุงใหญ่อยู่นี่
ถุงใหญ่ถุงใหญ่ถุงใหญ่นนเห็นไหมเดี๋ยวโยนให้นะ โยนให้นะคะหนูลงไหมคะ
แม่ซื้อมาเดี๋ยวก่อนส่งคุณแม่เอาชูชีพให้ก่อน
โอเคครับตอนนี้อากาศดีเดี๋ยวดูสภาพแวดล้อม นี่ก็ถือว่าอากาศดีมากนะครับที่เจดีย์มหามงคลบัวนะครับ ลดแสงลงนิดนึงก่อนนะครับ สวยมาก โอ้ปลา ตอนนี้ปลารอกินจากโบเก้แล้วนะ โอ้โหฟ้าสวยมากเลยครับวันนี้ สุดยอดเลย มุมนี้สวยมากโบเก้จ๋าพ่ออยู่ไหนครับ สวยมากเลยครับโอ้ทำอะไรครับต้องตามไปดูก่อนนะครับ โบเก้โยนลงอีกรอบนึงสิลูก
เก้โยนชิ้นใหญ่มากเลยอะลูก
แม่ก็ฉีกให้สิครับ ไหนดูสิโบเก้โยนสิลูกโยนสิ ฮึบโอ้โห เป็นปลาที่ถูกหวยนะคะ โอเคปลาที่ถูกหวยกอดลูกเลยกอดเลยบุ๋มคิดว่าบุ๋มจะกอดอยู่เหรอ ลื่นตูดลงน่ะ เอาเต็มที่เลยนะคะ
แม่แบ่งให้ เก้แบ่งชิ้นใหญ่เกินไปลูก
ฉีกประมาณเป็น10 ชิ้นผมแม่บุ๋มฉีกให้เขาเลย นี่มาให้อาหารปลานะครับ ไหนชูมือหน่อยชูสองนิ้วหน่อย ชูสองนิ้วหน่อยโอ้โห สุดยอดเลยวันนี้ กอดด้วยนะคะแม่บุ๋มนะ เปียกหมดเลยนี่นะพ่อลงไปงมลูกเนี่ย ไหนคะ ไหนดูสิในมือมีอะไรโอ้โห โชว์ยี่ห้อหน่อยโชว์ยี่ห้อหน่อย เป็นฟาร์มเฮาส์เลยนะคะเป็นฟาร์มเฮาส์อย่างดีเลย นะครับ นี่นะครับ พ่อมก็มานะวันนี้พ่อมมาถ่ายวิดีโอนะครับ แต่ว่าโบเก้กับแม่บุ๋มอยู่ข้างหลังนะครับ
โบเก้จะถามหาว่าพ่ออยู่นะ
นี่พ่อมอยู่นี่โผล่แล้วแล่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  โอเคครับ
แรงมากค่ะ
ที่นี่จะมี ส่วนมากที่เห็นนะครับก็จะเป็นปลานิลประมาณ ร้อยละ 80ที่ไว้ปลานิลนะครับ <laughs> เต็มเลยน้ำกระเซ็นใส่กล้องเลยดูเลยปลาดูหน่อยจนๆเลย นี่เห็นไหมครับปลาทำ นี่ไหมเต็มปากพ่อเลยนี่
ปลานิลร้อยละ90เลย
ประมาณ 80ตีไว้80มีปลาในด้วย ปลาในเห็นปลาในไหมตัวสีทองทอง แล้วก็มียี่สกนะครับยี่สกก็มีนิดนึงสวายเหมือนจะค่อยน้อยลงแล้วมีปลาดุกนะ มีปลาดุกนะครับมีปลาดุกปลานิลจะเยอะที่สุดนะครับ ดูครับเลนกล้องพ่อครับเต็มเลยครับ เดี๋ยวพ่อต้องไปเช็ดก่อนดูครับแม่บุ๋มเห็นรอยไหมหน้าเลน หยดบักใหญ่เลยเห็นไหมครับ เต็มที่เลยลูก ไปเลย
ไปเลยโยนไกลๆโยนไกลๆ
เว้ ย
โยนตรงที่ที่หนูยังไม่เคยโยนนะลูกนะโยนแบบนี้จะได้กินด้วยนะลูกนะแถวเนี้ย
รู้สึกว่าสวายไม่ค่อยมีแล้วปลาดุกก็น้อยลงแล้ว นี่ปลาในนี่ปลาใน ปลาในน้อยมากมีหนวดเลยนะปลาดุกยักษ์ ปลาดุกยักษ์นะครับ โอ้
แรง
แรงเยอะมากแรงเยอะมาก
ตรงนู้นลงไปตรงนู้นตรงนู้นโอ้เป็นก้อนเป็นกลุ่มเลยเหรอหนูอ่ะ
ชูสองนิ้ว เย่หน่อยดีใจไหมมาวันนี้คะเอาโบเก้ดังๆหน่อยชูสองมือชูสองมือ โอ้โห เสียงดังมากเลย ไหนคะ ถ่ายแล้วจ้าถ่ายแล้วจ้าถ่ายแล้ววันนี้ไม่มีน้ำพุนะลูกเนาะ ปกติวันนี้จะมีน้ำพุใช่ไหมคะ ใช่ไหม มีน้ำพุขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะเคยเห็นไหมลูก เคยเห็นอยู่จ้าใช่ไหมลูกวันนี้ไม่มีน้ำพุเนาะ หมาคุงไม่มาขอกินกับเก้เลยวันนี้
เนี่ยคุณแม่ถือให้หนู
ดูปลาในตัวทองตัวทองตัวทองเห็นไหมนี่ตัวใหญ่เห็นไหม
โอ้
นี่ปลาในดิเฮ้ยได้กินแล้วได้กินแล้วได้กินแล้ว กอดไว้หน่อยนะครับ ทำไมลงไม่ถูกถึงครับลูก มีแรงน้อยเหรอลูก
คุณแม่ถือให้แป๊บนึง นี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวคุณแม่ถือหน่อยจะได้กินเยอะๆไงปลา
โอเค ตัวใหญ่ โยนไกลมาก โยนสองมือเลยเหรอ ฮึบ โอ้โหใครถูกหวยก้อนเป็นตอนเลยลูก โอเคโยนเป็นตอนเลยนะคะ โอเค โอ้โหขนมปังถุงที่สองแล้วเหรอคะ ถุงที่สองแล้วเหรอคะ
จ้า อุ้ยไกลมาก
ดูสีทองสีทองลูกสีทอง สีทองภายในสีทองเห็นไหมลูกสวยไหม
เลย โอเคฉีกก่อน
ภายในสีทอง
แกฉีกแล้วโยน
ไหนพ่อช่วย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 อะไรไม่พ่อช่วยเลยอ่ะ ฮึบ ฮึบ ว้า บอกแล้วมันโยนไม่ถึง นี่อยู่นี่เนี่ยอันหนึ่ง นี่พ่อฉีกได้เป็นสิบชิ้นเลยนี่นี่ไปไกลแล้ว
พ่อก็ฉีกหน่อยสิลูกฉีกมีแต่ชิ้นเบ้อเร่อเลยตัวอื่นไม่ได้กินนะเนี่ย
นู่น นู่น นู่นไปไกลๆนู่นตัวเล็กเขาเข้ามาไม่ได้ไงเขาไม่มีแรงแล้วแม่บุ๋มดูมือลูกหน่อยอยู่มือลูกหน่อย ฉีกให้เขา
แก้วพอแล้วแก้วมาฉีกแล้วไม่ตัว
โอเคครับ
นี่โยนโยนทีละน้อยๆ
โอเคครับข้างหลังใครมาคะ โนน <laughs> หมาคุง <laughs> ให้ผมครับเขาจะผ่านไปนะครับ
มากินอยากกินเหรอ
ให้มาคุงให้มาคุงหน่อยโยนให้เลยเก่งมากโอ้โหโอเคให้มาคุงมาคุงก็อร่อยเลยจับจับเลยเห็นไหม สุดยอดเลยโยนแรงมากลูก อันนี้ก็ถูกหวยเลยนะครับ พ่ออยู่ไหน ชูนิ้ว ชูนิ้วบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายพ่อจะปิดกล้องแล้วนะคร
เอาวิดีโอหรอกเหรอ
ับ
ลูกมานะ
ช้าๆค่ะเดินช้าๆไปลูก
ไหนไปไหน
เดินออกกำลังกายค่ะหนึ่งรอบไปเจดีย์จ้ะ เห็นไหม
โอเคเห็นเงาตัวเองไหม เงาหนูอ่ะ มองดูสิ ไหนไหนไปเดินตามพ่อ
แสงสวยมากตรงนี้สวยมากเลยครับ ตรงนี้ค่ะตรงกลางมาเลยครับอย่าขึ้นเลย ใช่ไปเลยกี่ขั้นก็ว่าไป ไม่ได้ขึ้นอยากไกลไงแค่ตรงนี้ไงเฉยๆ ก็ไม่เป็นไรไม่มีรองเท้าเลย วางของตรงนี้แล้วพ่อไม่ได้ไปไหนหรอก เนี่ยขึ้น ร้อนแค่ไหน โอ้ยกระแดะอีหลีว่ะ ถ่ายวิดีโอนะครับ โบกมือหน่อยครับ โอเคไปเลย สุดยอดเลย ไม่พ่อรออยู่ เฮ้ย เฮ้ยตกนะ5-6 ขั้นเลยนะ <laughs> โอ้โหแข็งแรงมากเลยเด็กคนนี้ดูนะครับ พูด เทียบแต่คนนั้นเทียบแต่คนนี้เข้าวิดีโอเลยลูก อย่าลงไปนะอย่าลงไปนะคราวนี้มันไกลมากเลยนะลูกนะ มันไกลมากนะจะกล้าลงไปไหม ไปอีกเอาขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเองเลยครับไม่ใกล้สายไฟไม่ใกล้สายไฟแม่บุ๋ม ขยับมาทางนี้ นี่ขึ้นตรงสีน้ำตาลนี่ลูกเดินไปเลยไปเลยขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเองเลยขึ้นไปเลยแม่เราตัวนี้ไปกับพ่อเร็วไปเร็ว โบกมือแม่บุ๋มสิ แม่บุ๋มนั่งสมาธิแล้ว ไหนแม่บุ๋มอยู่ไหนโอ้โหโอเคขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ อย่าออกไปข้างนอกนะลูกนะโอเค เนี่ยตรงนี้ร้อนเท้านี่พ่อทำให้ดูเนี่ยร้อนนี่ลองเหยียบดูสิ ร้อนไหมเหยียบนิดนึงร้อนไหมวางลงวางลงวางลง ร้อนไหมลูก อย่าลงไปนะอย่าเพิ่งลงไปนะพ่ออยู่ด้วย ช้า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 เดินช้าช้า สบายมากใช่ไหม โอ้โห โอ้โหมาขั้นที่หนึ่งนะครับเดินตรงนี้เดินนี้ตรงนี้นะลูกนะตรงนี้มันร้อน เมื่อกี้ลองยืนดูสิตรงนี้ถ้าไม่เชื่อพ่อยืน ร้อนไหม ร้อนไหมคะ ฮะ ไม่ร้อนเหรออ่ะดูตรงนี้นะครับแล้วค่อยลงมานะครับ ช้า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 ไม่รอไม่รอ โอเคสไลเดอร์ให้เรียนข้างๆอยู่
เดินมาทางนี้ค่ะเดินมาทางนี้
ไปไหม ไปสไลเดอร์ไหมจ๊ะ พูดเพราะๆที พูดเพราะกว่านี้อีก ค่ะ bye bye พ่อก่อนครับช็อตนี้ bye bye ยิ้มหวานด้วยสนุกมากเลยนะครับวันนี้อ้าวไหว้พระไหว้พระกับแม่ที่ไหว้พระไหว้นนนมองเจดีย์นน
มานั่งลงนั่ง
นั่งลงนั่งลง
แม่มานั่ง
แบตเตอรี่หมดแล้วครับบ๊ายบายครับ ครับผมโอเคเจดีย์หลวงตาบัวครั
ไปหาพ่อเดี๋ยวแม่สวดมนต์แป๊บเดียว
บ
แม่สวดมนต์แป๊บเดียวเองลูก